ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANGEL DEATHGAME และในวันนี้ผมเองจะมาสอนโหลดเกม One Punch Man Server จีน ไม่ว่าจะเป็นดั้งเดิมหรือแบบย่อ ผมจะสอนให้ครบให้หมด เนื่องจากเซิร์ฟจีนแบบดั้งเดิมเนี่ยมันสมัครง่ายมากๆนะครับ เล่นยังไงก็ได้นะครับ เล่นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ปัญหาจะไปติดอยู่ที่เซิร์ฟจีนแบบย่อ ซึ่งมันจะจำกัดอายุนะครับว่าเราต้องอายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไป จึงจะสามารถเล่นได้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าเล่นได้ทั้งวัน แล้วเวลาสมัครเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับผมเองก็เลยจะมาสอนให้ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิป อย่าลืมจ่ายผมมาก่อนคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งแชร์นั่นเอง หากใครไม่กดนะครับ ขอให้คุณเปิดกาชาแล้วได้แต่ตัวเกลือเกลือสาธุโอมเพียง เริ่มแรกเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้โทรศัพท์ที่เป็น Android นะครับหรือเล่นในคอมก็ตาม ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปโหลดลิงก์ของแอป QooApp นะครับผมที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปของผมก็ได้หรือจะไป search หาใน Google ก็ได้นะครับมันจะเป็นแอปที่เอาไว้โหลดเกมต่างประเทศหรือเซิร์ฟนอก อย่างเช่นญี่ปุ่นจีนเวียดนามเกาหลีอะไรก็ว่ากันไปนะ ส่วนใครที่ใช้ระบบของ iOS เนี่ยลองไปโหลดของ QooApp ดูไม่รู้ว่ามันจะโหลดได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าโหลดไม่ได้เนี่ยลองไปโหลดของพวกแอปเอ่อ TestFlight หรือไม่ก็ลองกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปของผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะสำหรับ iOS ทั้งตัวแอป QooApp จีนดั้งเดิมจีนย่อเดี๋ยวจะใส่ให้ครบเลยนะครับ เพราะว่า iOS เนี่ยมันจะยุ่งยากกว่าพวก Android นะฮะ เมื่อเราโหลดและลงแอปของ QooApp เรียบร้อยแล้วให้เราทำการกดค้นหาและพิมพ์ชื่อเกมไปได้เลยว่า One Punch Man ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง ตัวนะครับ แบบล่างที่เป็นรูปกาโร่เนี่ยจะเป็นจีนดั้งเดิม ส่วนด้านบนที่เป็นรูปไซตามะเนี่ยจะเป็นแบบจีนย่อ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครของทางจีนดั้งเดิมกันนะครับ ในเซิร์ฟจีนดั้งเดิมเนี่ยเซิร์ฟจะเยอะสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับผมคนเล่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยเยอะนะฮะ ส่วนภาษาไม่สามารถเปลี่ยนได้ วิธีการสมัครเหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะครับ หรือเพื่อนๆเนี่ยจะใช้ Google ของทางไทยก็ได้ Facebook ไทยก็ได้ หรือจะเป็นรหัส ไอ ดี ของทางเซิร์ฟไทยก็ได้ แต่ถ้าเอารหัสเซิร์ฟไทยมาเล่นในจีน ตัวละครจะเริ่มใหม่หมดนะครับผมในจีนนะ ส่วนเซิร์ฟไทยก็ยังอยู่เหมือนเดิม และก็ตัวละครในทางเซิร์ฟจีนดั้งเดิมนะครับผมก็มีตามนี้เลยนะครับ ไม่ได้เยอะนะ มีน้อยนะครับ มีน้อยไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะ มีโบลอส มีคิง มีอ่าเมทัลไนท์กระบองเหล็ก ซอมบี้แมน ซิลเวอร์แฟง กาโร่ ตัวนักมายากล แล้วก็เร็วๆนี้จะมีตัวเข้ามาใหม่นะครับ ผมเป็นตัวแฟตประกายแสงนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยสำหรับตัวละครตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าในเซิร์ฟจีนดั้งเดิม และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีโค้ดให้ด้วยสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามานั่นก็คือ โอ พี เอ็ม สองศูนย์ศูนย์ ดี เอ วาย นะครับ โค้ดนี้เนี่ยจะได้ตั๋วแดงไปเลย ยี่สิบ ใบ และตั๋วเหลืองอีก สามสิบ ใบนะครับ ลองไปก่อกันดูนะฮะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูของทางเซิร์ฟจีนย่อกันบ้างนะครับผมวิธีการสมัครง่ายมากๆเลยนะฮะแต่จะยุ่งยากนิดนึงนั่นก็คือเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับให้เราไปที่หน้าตัวที่สามตัวนี้เลยกรอก user ไอ ดี นะครับที่เราจะตั้งอย่างเช่นของผมแบบนี้และก็กรอกรหัสของคุณลงไป หลังจากนั้นกดปุ่มสีฟ้า และด้านบนนะครับให้เราทำการใส่ชื่อภาษาจีนลงไป ส่วนชื่อภาษาจีนนะครับสามารถไปหาได้ที่ Google หรือใครที่เล่นในมือถือเนี่ยก็เปลี่ยนแป้นเป็นภาษาจีนก็ได้ แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเลขบัตรประชาชน ถ้าเพื่อนๆกรอกเลขบัตรมั่วลงไปเนี่ยแต่อายุในบัตรเนี่ยไม่เกิน สิบแปด ปี เพื่อนๆจะเล่นเกมเนี่ยได้แค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมายของทางประเทศจีนเขา แต่ถ้าอยากเล่นเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือทั้งวี่ทั้งวันนะฮะแนะนำเว็บนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะฮะหรือใครที่เล่นในมือถือเนี่ยก็เดี๋ยวก๊อปเลขบัตรประชาชนด้านล่างไปใช้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้วิธีการใช้งานง่ายมากๆนะครับ address account อะไรเลือกๆไปเลยมั่วๆนะครับและให้มาเลือกปีเกิดนะครับให้ต่ำกว่า หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับหรือใครจะต่ำกว่านั้นก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดอะไรก็ว่ากันไปตามมั่วๆปกติ ส่วน number จะให้มันขึ้น สิบ ตัวก็ได้ หรือจะเป็น ยี่สิบ ก็ได้ แล้วก็กดปุ่มสีเขียว และมันก็จะส่งเลขบัตรประชาชนมาให้เราเพียบเลยนะครับและเราก็ทำการ copy ไปใช้งานในโปรแกรมได้เลย กดปุ่มสีฟ้าเรียบร้อยนะฮะเป็นการสมัครเสร็จแล้วนะครับ ไอ ดี ของทางเซิร์ฟจีนย่อนั่นเอง ส่วนเซิร์ฟเวอร์ทางเซิร์ฟจีนย่อนะครับจะมีเยอะสุดที่ สองหนึ่งแปด นะ ส่วน หนึ่งสองสอง เนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นกันไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะจ๊ะ และอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีการเปลี่ยนภาษาให้นะครับน้องๆสำหรับจีนย่อเนี่ยตัวละครจะเยอะกว่าจีนดั้งเดิมนะครับผมค่อนข้างที่จะมากแบบมากที่สุดเลยนะครับดูจากตัวละครตรงนี้เห็นไหมซอมบี้แมนแฟดโกเคสึหรือเปล่าไม่รู้นะครับนกเอเลี่ยนเกโลเกโลจีนอตล่างสองเจนอตล่างสองยุงแดงหมาเฝ้าบ้าน และตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาเลย นั่นก็คือเจ้าตัวทัตสึมากิเวอร์ชั่นที่ สอง หรือซีซั่นสอง ภายใน Anime One Punch Man นั่นเอง
こんなん攻撃のうち入らないわよ。
สำหรับรายละเอียด skill ของเจ้าตัวนี้นะครับจะแปลให้คร่าวๆเลยนะคือการโจมตีศัตรูรายเดี่ยวสร้าง damage ไปเลย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็ยังทำให้เจ้าตัวทัตสึมากิเนี่ยได้รับโล่ดูดซับ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะฮะนั่นก็คือการโจมตีต่อเนื่อง สาม ครั้งด้วย damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังเพิ่มอัตราการสร้างความเสียหายต่อเนื่องอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะแช่แข็งหรือถูกก้อนหินเนี่ยผนึกเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn เมื่อจบหนึ่ง turn ไปแล้วตัวที่โดนผนึกเนี่ยจะโดน damage หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน passive skill นะครับหลังจากที่ศัตรูนั้นใช้ skill นะครับจะทำให้ศัตรูนั้นโดนห้ามลูกไฟไปหนึ่งลูกในทุกๆรอบหรือทุกๆ turn และถ้าหากทัตสึมากิโดนโจมตีก็จะลดค่าความเสียหายนะครับที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นการโจมตีที่ติด critical อันนั้นจะไม่ลดนะจ๊ะและอันสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นการดูดซับนะครับ damage ทั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อมาเพิ่มหลอดเลือดให้กับตัวเองการเพิ่มหลอดเลือดก็คือเพิ่มเลือดพื้นฐานนะครับไม่ได้ดูดเลือดนะมันคือเพิ่มเลือดให้ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับจากเลือดสองร้อยห้าสิบกลายเป็นสามร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยก็คร่าวๆสำหรับตัวทัตสึมากิเวอร์ชันที่สองนะครับส่วนทัตสึมากิเวอร์ชันที่หนึ่งก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเหมือนจีนอตเลยนะครับก็สามารถใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับในทีมเดียวนะจะลงจีนอตล่างหนึ่งล่างสองก็ได้จะลงทัตสึมากิหนึ่ง สองก็ได้ก็แล้วแต่ภายในอนาคตเนี่ยผมมองว่าแม่งเอาอะตอมิกซีซั่นสองมาแน่ๆนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเริ่มทำตัวละครซีซั่นสองแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะก็อ่ะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับส่วนกิจกรรมภายในเกมของจีนย่อหรือโหมดการเล่นนะครับก็จะเยอะกว่าจีนดั้งเดิมแล้วก็จะอัปเดตเร็วกว่าแต่ข้อเสียก็คือความเสถียรไม่ค่อยมีนะครับเล่นไปเล่นมาเนี่ยก็คือมันจะโหลดช้าเล่นไม่ค่อยลื่นเล่นกระตุกบ้างอัพช้าบ้างหน่วงบ้างก็เลยอาจจะทำให้การเล่นของเพื่อนๆเนี่ยมีปัญหาซะส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าใครรับได้ก็อ่ะมาโหลดเล่นกันได้ในจีนย่อส่วนเซิร์ฟจีนดั้งเดิมนะครับเล่นลื่นเหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะครับเพียงแค่เป็นภาษาจีนเท่านั้นและตัวละครเยอะกว่าเซิร์ฟไทยและส่วนใครที่เข้ามาเล่นนะครับในเซิร์ฟจีนคือแบบกูห้าวเลยกูอยากเล่นเลยผมขอแนะนำเวลาเล่นเนี่ยควรจำชื่อสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเวลาเราจะใส่อุปกรณ์เนี่ยมันจะได้เก่งนะครับผมยกตัวอย่างให้ง่ายนะอันแรกคือพลังโจมตีอันที่สองคือเกราะป้องกันอันที่สามคือเลือดอันที่สี่คือ speed อันที่ห้าคือ critical แนะนำให้จำแค่นี้พอนะครับแล้วก็มาจำกับพวกชื่ออุปกรณ์เห็นไหมอย่างเช่นตัวนี้อ่ะขีดขีดสามบ้างคือเลือดนะครับแล้วก็จำเอานะส่วน speed ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแนะนำให้จำ item เอาเวลามาเล่นเซิร์ฟจีนจะได้แบบเล่นง่ายๆคล่องๆนะครับจะได้ไม่ต้องไปคอมเมนต์ถามอะไรเยอะแยะมากมายยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะฮะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหากคลิปนี้มีประโยชน์แนะนำให้กดไลค์เยอะๆกดแชร์เยอะๆกด Subscribe และปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมและหากใครที่อยากจะติดต่อซื้อ ไอ ดี นะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ณัฐกรเหมาคมเซิร์ฟจีนแบบดั้งเดิมเซิร์ฟนี้ผมเองก็ขายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้มีดาบอะตอมิกนะครับแต่ขาดอย่างเดียวนั่นก็คือตัวอะตอมิกนั่นเอง